Happy birthday to you.
เอ้ยเอ้ย
Happy birthday to you.
เอ้ยเอ้ย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
น่ากินมาก เอาเลยพี่
โอ้โห นี่นะสกปรกอีกแล้วมือล้างยัง
ยัง
ยังไปเลยไปล้างมือไปช่วยทำกับข้าวทางโน้นเลยไป
เฮ้ยพ่อไปด้วยดิ
เออ
เร็วเร็ว
กินไปดีๆนะระวังอย่าให้กระเบื้องแตก
ได้ได้
เพิ่งถอดมาจากหน้าบ้าน เร็ว
วันเกิดพี่เหรอ
ก็ใช่สิ ไม่มีสัญญาณเตือนเลยใช่ไหม อืมคือพี่ไม่ชอบบอกใครเรื่องพวกนี้บอกเฉพาะคนสนิทเท่านั้น แต่ว่าเซอร์ไพรส์เนี่ยยังมีอีกนะ รอแป๊บ รอแป๊บนะอย่าไปไหนนะ
อืม
มาแล้ว อืมพี่ให้
อืมให้หนูเหรอ
ใช่สิ
แต่นี่มันวันเกิดพี่นะหนูต้องให้ของพี่ต่างหาก
ไม่เห็นเป็นไรเลยที่พี่ให้เนี่ยไม่ได้ให้เปล่าๆนะ พี่มีอะไรจะขอ ทางานแกเลย แกเลยแกเลยแกเลย
โอเคแกะแล้ว อืม เฮ้ย อุ้ยน่ารักอ่ะ
นี่พี่นั่งวาดเองกับมือเลยนะ
เอ๊ะแต่ว่า ชื่อหนูมันเขียนผิดอ่ะของหนูต้องเป็นซันเดย์ลงท้ายด้วยตัว E ไม่ใช่ตัว Y นี่ตัว Y
อ๋อก็พี่เห็นเราเกิดวันอาทิตย์ไง อีกอย่างนึงเนี่ยปีนี้เนี่ยวันเกิดพี่ก็ตรงกับวันอาทิตย์เราซ้อนท้ายพี่ก็วันอาทิตย์
แถอ่ะสีข้างได้เจ็บไปหมดแล้วมั้ง แล้วพี่จะขออะไรจากหนูอ่ะ
ก็ พี่จะขอให้เราซ้อนท้ายพี่ตลอดไปเลยได้ไหม
พี่จ๋า
จ๋า
หนูลงท้ายด้วยอีนะจ๊ะไม่ใช่วาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
น้องจ๋า
ขอ
พี่อยากให้น้องซ้อนมาใส่พี่ไปตลอดชีวิตเลย แล้วพี่จะมอบหัวใจให้
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ แอบฟังเหรอเนี่ย
ไม่ได้แอบแต่เองสองคนนะจีบกันเสียงดังไปนู่นในปากซอยนู่นน่ะ
เวอร์เวอร์เวอร์
ถือกลับรออยู่นานแล้วตกลงจะได้กินไหมถ้าไม่กิน
กลับกิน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 นั่ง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 กินข้าวกินข้าวโอ้ขี้งอนด้วย
วางนั่งเลย
เอาหมวกกันน็อกมานี่ก่อน
รถแพงไหมเนี่ย
ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ
อืม
มาเดี๋ยวใส่ให้ เห็นไหมให้ของขวัญปุ๊บได้ใส่เลย นี่ ขึ้นมาเลยไกลแค่ไหนพี่ก็ไปส่งได้
จะล้มไหมเนี่ย
จะล้มได้ยังไงแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ยไหนบอกไม่ล้มไง
ก็ไม่ได้ล้มซะหน่อย พี่แค่อยากให้เรากอดอะ แบบนี้ไง
อืม
ไปแล้วนะ
อืม
พร้อมนะ
พร้อมค่ะ